นะคะโอ้โหสุดยอดมากครบถ้วนเลยนะคะอีกท่านหนึ่งต่อเนื่องกันเลยดีกว่าค่ะท่านนี้ต้องบอกว่าขออนุญาตใช้คำนี้นะคะผู้ป่วยมะเร็งดูซิว่าผู้ป่วยมะเร็งทำไมถึงตัดสินใจกินมากิพลัสแล้วช่วยให้เขายังดูสดใสแข็งแรงอยู่ได้อย่างไรขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับ Group Executive Business Associate คุณจันทร์พรแช่มช้อย
ค่ะ ก็สวัสดีนะคะทุกท่าน ก็วันนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณบริษัท Unilever ที่ให้โอกาสพรได้ขึ้นมาแบ่งปันประสบการณ์ส่วนตัวณเวทีอันทรงเกียรติอันนี้นะคะ ก็หลายๆท่านเนี่ยก็คงจะรู้จักพรจากผ่านจาก Facebook แล้วก็มีหลายๆท่านเนี่ยได้แชร์เคสพร ตาม Facebook ซึ่งพรยินดีแล้วก็ขอบคุณมากๆ เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยค่ะพรก็ยังเป็น หนึ่งผู้ป่วย มะเร็งเต้านมระยะ3ที่ผ่านการรักษา และมีชีวิตอยู่จนถึงปัจจุบันนะคะเพราะว่า ถ้าคนเป็นมะเร็งเนี่ยค่ะส่วนใหญ่ จะเท่ากับ ตายเพราะว่าคนเนี่ยจะมีสองกลุ่มที่คิดเลยว่าพอเป็นมะเร็งเกิดขึ้น อันแรกเลยคือพอรู้ว่าเป็นมะเร็ง เขาก็จะค่อยๆดาวลงดาวลงดาวลงจนกระทั่งเสียชีวิตในที่สุดแต่อีกคนอีกประเภทหนึ่งคือพยายามทุกวิถีทางเพื่อจะหาหนทางทางรอดของตัวเอง ซึ่งคุณหมอเนี่ย จะทำการรักษาให้ด้วยกันก็คือว่าแล้วแต่ว่าเคสจะเป็นอย่างไรเช่นในเรื่องของการผ่าตัดต้องมีอยู่แล้ว พอเนี่ยหนึ่งในนั้นคือการผ่าตัด สองคือการให้คีโม สามคือการฉายแสงซึ่งแต่ละอย่างเนี่ยค่ะอะไรจะขึ้นก่อนขึ้นหลังขึ้นอยู่กับดุลพินิจของคุณหมอแล้วก็ระยะของการเป็น พรเองเนี่ย เป็นระยะ3คุณหมอไล่สเต็ปให้ฟังเลยว่าต้องทำอะไรบ้างหนึ่งคือผ่าตัดคือตัดเต้านมออกทั้งเต้า จากนั้นต้องรีบ รักษาตัว ให้ฟื้นตัวให้เร็วที่สุดเพื่อรับคีโมเพราะว่าเนื่องจากว่าระยะ3เนี่ยค่ะมันจะมีการแพร่กระจายไปสู่ระยะ4พอเนี่ยก็คือเลาะต่อมน้ำเหลืองออกไปเนี่ย41ต่อม ติดเชื้อไป19พอมาฟังวันนี้ที่อาจารย์บรรยายเนี่ยรู้เลยค่ะว่าชีวิตเราเป็นสิ่งไม่แน่นอนถามว่าจากเดิมเนี่ยเคยเป็นคนที่ สุขภาพแข็งแรงเป็นนักกีฬา แต่วันหนึ่งต้องมาเจอสภาพตัวเองเนี่ยเนื่องจากเซลล์เสื่อมสภาพ แล้วก็อนุมูลอิสระซึ่งมันเกิดขึ้นในร่างกายเราเนี่ยตลอดเวลาแล้วทุกๆเวลาที่เราหายใจเพราะฉะนั้นเนี่ยเราดูเบาไม่ได้กับเรื่องของสุขภาพ พอพรผ่าตัดเสร็จเนี่ยค่ะ ก็กลับมาพักฟื้นทำอย่างไรให้ร่างกายเราเนี่ยฟื้นตัวให้เร็วที่สุด เพื่อนๆหรือคนที่เรารู้จัก รู้ข่าวทราบข่าว ทุกคนเนี่ยค่ะก็พยายามอยากมาให้กำลังใจเรามาเยี่ยมเราสิ่งที่เขาจะเอาติดมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นขนมนมเนยผลหมากรากไม้หรือรังนก หรือ อะไรอีกคะ ซุปไก่ ซึ่งของต่างๆเหล่านี้ ทุกคนคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีในเรื่องของการบำรุงสุขภาพ วันนี้ค่ะถ้า คุณมีคนที่รู้จักนอนติดเตียงอยู่เนี่ย ถามหน่อยถ้าคุณหิ้วพวกนี้ไปนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยผู้ป่วยพวกนี้ ถามว่าอยากทานไหมอยากทานแต่เขาทานไม่ได้ค่ะ วันนี้ค่ะถ้าคุณมีคนที่คุณรู้จัก คุณจะไปเยี่ยมเขานะคะพกมากิพลัสเราไปเถอะค่ะ เพราะว่ามันช่วยและตอบโจทย์สิ่งต่างๆ ให้กับร่างกายได้เยอะมากๆแล้วที่สำคัญคือมันต่อต้านในเรื่องของ antioxidant เพราะว่าภาวะคนป่วยเนี่ยค่ะมันคือการที่ร่างกายเรามันมี อนุมูลอิสระเยอะมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ย เอามากิพลัสไปเถอะค่ะมันตอบโจทย์สิ่งต่างๆมากมายพรผ่านคีโมมาทั้งหมดเนี่ย8 เข็ม แล้วก็ฉายแสงอีก25ถามว่าในชีวิตไม่เคยรู้ว่าคีโมเป็นอย่างไรแต่ต้องให้ เราจะทำอย่างไรก็คือเตรียมตัวเตรียมสุขภาพเราให้พร้อม พร้อมไม่พร้อมไม่รู้แต่ต้องผ่านให้ได้ step ของการให้คีโมเนี่ยค่ะก็คือเขาก็จะให้เหมือนกับในส่วนของ ให้น้ำเกลือเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ อาการที่มันเกิดขึ้น จะมีอะไรบ้าง1เลย อ่อนเพลีย2ทานไม่ได้3ปากเปื่อย4มีภาวะท้องผูก5ในส่วนของชามือตามปลายเท้าแล้วก็ ที่สำคัญคือการที่จะรับคีโมต่อเนื่องทุกๆ2 วีค ทำยังไงให้เกล็ดเลือดผ่านพรเองเนี่ยค่ะ พรทานมากิอย่างไรช่วงให้คีโมพรบอกเลยว่าพรทานมากิต่างน้ำอย่างน้อยคือวันละ8ช็อต เช้ากลางวัน เช้าสายบ่ายแล้วก็เย็นอันนี้คือเป็น ลำดับของการทานของพรว่าเพราะอย่างน้อยเนี่ยทุกวัน ขนาดว่าเราให้คีโมเนี่ยค่ะมันยังมีในส่วนของพวกยาสะสมเพราะว่าคุณหมอจะบอกเลยว่า ให้ทานน้ำเยอะๆนะให้ทานผักผลไม้เยอะๆนะแต่ข้อจำกัดของการให้คีโมก็คือว่า ห้ามทานผักสด แล้วก็ผลไม้ก็คือต้องกินผลไม้ที่ปอกเปลือกถามว่าเฮ้ย มันใช้ชีวิตมันยากเกินไปไหมอะกับการที่เราทานมากิเนี่ย วันละ ทีละ2ช็อต2ช็อต2ช็อตง่ายกว่ากันเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยสุขภาพเราคุณภาพชีวิตช่วงของการให้คีโมของพรก็จะผ่านมาตาม step แล้วทุกครั้งเนี่ยเกล็ดเลือด จะอยู่ในเกณฑ์ที่สามารถที่จะรับคีโมซึ่งสามารถที่จะ ผ่านระยะเวลาของการที่ดูแลตรงนี้ อย่างไม่มีปัญหาอะไรเลยสามารถเข้ารับการฉายแสงได้ตามที่คุณหมอกำหนดซึ่งคุณหมอก็บอกว่า คือก็ชมพรในส่วนของการดูแลสุขภาพเนี่ยกับผู้ป่วยคนอื่นๆว่า เนี่ยเราดูแลสุขภาพตัวเองดีนะ แล้วถามว่าช่วงของการฉายแสงถามว่ามีปัญหาอะไรไหมมีปัญหาค่ะ คนที่เกล็ดเลือดต่ำ พอฉายแสงไปเนี่ยค่ะมันจะทำให้แผลเนี่ยเบิร์น เพราะฉะนั้นเนี่ยทำยังไงที่จะพยายามประคับประคองเพราะว่า25 ครั้งของการฉายแสงคือการฉายทุกวัน เพราะฉะนั้นเนี่ยกลับมาทุกครั้งก่อนที่พรจะเข้าฉายแสงพรก็จะทานมากี่ก่อนพอฉายแสงปุ๊บพรก็จะมาทานอีกครั้งหนึ่งก็คือก่อนและหลังของการฉายแสงเพราะฉะนั้นแผลพรเนี่ยจะไม่มีการเบิร์นเลยและที่สำคัญคือมันฟื้นสภาพได้เร็วมากๆเนี่ยค่ะพรอยากจะบอกว่าขนาดพรเป็นระยะ3และเข้ารับการรักษาตามที่คุณหมอบอก ได้ครบทุกขั้นตอนมันมากิพัฒน์ยังสามารถช่วยตอบโจทย์แล้วก็รักษาสุขภาพพรตอนนี้พรจบการรักษามาได้5 เดือนแล้วค่ะ คุณหมอบอกว่าทุกอย่างอยู่ใน ความสงบเรียบร้อย จริงๆต้องอยากจะขอบคุณมะเร็งด้วยค่ะว่ามันทำให้พรเนี่ยดูดีขึ้นสวยขึ้น ก็เนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆท่านนะคะ หลายๆท่านในที่นี้เนี่ยอาจจะสุขภาพยังดีอยู่แต่อย่าดูเบานะคะท่านเองเนี่ยท่านก็ควรที่จะดูแลสุขภาพเพราะอนุมูลอิสระเกิดขึ้นได้ในทุกๆวินาที เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้ทานค่ะไม่ต้องมาทานเยอะอย่างพร แต่อย่างน้อย จะเป็นเช้า1เย็น1หรือเช้า2เย็น2ท่านสุขภาพดีอยู่แล้วขอให้ใช้มากิเนี่ยค่ะเป็นทางเลือกในการดูแลสุขภาพแต่สำหรับท่านที่มีปัญหาสุขภาพขอให้เลือกมากิอีกเช่นกันค่ะเพื่อเป็นทางรอดของชีวิตท่านเองค่ะก็วันนี้พรขอฝากไว้แค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวปรบมือให้คุณจันทร์พรแช่มช้อยอีกครั้งหนึ่งค่ะกับผลลัพธ์ทางสุขภาพนะคะจะเห็นได้ว่า คุณจันทร์พรฝากทิ้งท้ายไว้นะคะอันนี้เธอก่อนหน้าที่เธอเป็นมะเร็งนะคะต้องบอกว่าร่างกายแข็งแรงมากนะคะเป็นนักฮอกกี้ทีมชาตินะคะ ออกกำลังกายทุกวันนะคะแล้วเราล่ะคะ นั่นน่ะสินะคะเพราะฉะนั้น มันเกิดได้ขึ้นเสมอนะคะเมื่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเราก็น่าจะต้องมีตัวช่วยดีๆนะคะในการดูแลสุขภาพเพิ่มเติมนะคะ ในช่วงต่อไป